สวัสดีนะครับนายซีของพี่คิงทุกท่านนี่ก็พี่อีกแล้วนะครับนะกับช่องใหม่ของพี่คิงนั่นเองนะช่อง เดอะ คิง Channel อ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะอ่ะวันนี้ก็อยู่กันหน้าเกมสาวถ้ำอ่านอกโกไทม์วันนี้นะเออมานอกรอบกันสักนิดหนึ่งวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นจริงจังอะไรวันนี้มาทำรีวิวอ่ามีคนขอให้มารีวิวสาวถ้ำหลังอัปเดตเออมาลองดูให้สักห้าร้อยนะวันนี้นะอ่ะ คนที่ไม่อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับนะอ่ะวันนี้ขี้เกียจเปิดกลุ่มแล้วล่ะเออเมื่อกี้ปิดไปลืมนะค่อยดูทีหลังแล้วกันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับนำมาเริ่มกันเลยดีกว่าไป อ่ะเอามาห้าร้อยนะขอดูสักหน่อยเดี๋ยววันนี้ เออ โอ้วันนี้ง่วงอีกแล้วเอาไหมช่วงนี้ เออเออสามตัว ไม่ช่วงนี้ง่วงทั้งวันจริงๆเออ เมื่อวานก็ง่วงทั้งวันวันนี้ก็ยุ่งยุ่งเนี่ยเออวันนี้ไม่ได้คุยกับใครในกลุ่มก็ sorry นะครับนะเออนี่เพิ่งเริ่มเนาะเกมแรกของวันเลยนะเออมา test ดูให้แล้วกันนะครับนะ อ่ะ ฟับ อืม ยังไงอืม คำนวณ หรือว่าเป็นเพราะเราเปิด bet หกวะคำนวณไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ เออแต่ก็ได้อยู่นะก็ไม่ใช่ว่าจะดูดจ๋าขนาดนั้นเอออย่างน้อยก็มีคอมบง combo บ้างอ่า อ่ะอย่างน้อยก็ยังอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งฟับมาดอกนี้ไอ้เขียวช่องสองไม่มา อืม โอ้โห โอเคอ่าโอ้นี่คำนวณออกมาเป็นตัวเล็กๆเออไม่เท่าไรได้โย โอเคอืม combo เต็มกระดานแม่งเข้าตัวถูก โอเคอ่ะ ยี่สิบหมุน ผ่านไปยังไม่ ลงไปต่ำกว่าสี่ร้อยก็ถือว่า ได้แต่ไม่ดีนะเออ โอ้โหแม่งพอเปิดโทโบเท่านั้นแหละดู พ่อมึงเฮ้ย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  โอ้ร้อย ใจเย็นก่อน ฟับอือหือไอ้ฟ้า โอ้ วันนี้ scatter เงียบจังเลยนะไม่มีช็อตให้ลุ้น scatter เลยเนี่ย โอ้ยดู ยังไงเคช่องหนึ่งอืมแม่ง ผมเริ่มดูดแล้วแหละ เอาไง เอ้ยมา กลัวซื้อแม่งแล้วหมดเนี่ย ขอปั่นดูก่อนเอ้าเอาเอาความหวังของเรามาแล้วมาเถอะมาเถอะโลกมาเถอะไม่มาโอ้โห มารอบเดียวแล้วก็ไม่เข้าอีกปะโท ฟ้ามาบับมาเจช่องสองทีสวยบับมีไหนวะ โอ้โหแม่งเสียดายของ เคอือหือโอ้วันนี้ว่าวกระจุยกระจายเลยเว้ย เออเมื่อกี้เพิ่งเปิดมาเพิ่งชมว่ามาดีๆคำนงคำนวณอะไรมีอยู่ไม่ต่ำกว่าร้อย พอกูเปิดโบตอนนั้นแหละดู โอ้ไหลเป็นน้ำเลย อือหือโอ้เหลือร้อยเก้าสิบแล้ว เออใจเย็นก่อนเพื่อน อือหือวันนี้โอ้ลายแม่ง โอ้โหมันเออ ยังไงลูกยังไงลูกเข้าไหมเข้าไหมไม่เข้าอีกแล้วโอ้ยังได้อยู่เอ้ยเออเมื่อกี้แม่งกูก็มัวแต่มอง scatter ลืมไปว่ามีวายข้างบนสามตัวฟับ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 โอ้โห โอ้ โหนี้ยอมเลยนะ โอ้ช่องเหลือขนาดนั้นแม่งยังไม่ลงอีก เออมึงเออมา โอ้ดูฟ้าช่องสามดิ อืม วันนี้อุตส่าห์แข็งใจไม่ซื้อแล้วนะ หรือเราควรซื้อสักรอบไหม แต่กู เออ แต่กลัวซื้อแล้วแม่ง เกลือนะพี่สาวถ้ำแม่งพี่คิงว่าสาวถ้ำด้านในแม่ง นะอัปเดตมากี่รอบก็ค่อนข้างจะเกลือ เออไว้เออมาคอมโบเริ่มมายังไงอือหือเคมาทำไมไว้เออ โอ้ดู โชคดีที่ยังได้เมื่อกี้มาช่วยดูกลับมาสามร้อย โอ้อ่ะมา เฮ้ยมันจบจบ มาดูกันมาหมดหน้าตักแล้วนะเหลือสามสิบหกแล้วถ้ามันไม่จ่ายจริงๆก็กรึบแล้วโอ้ดูฟ้าดิโอ้ย สิบมาไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้เขียวไอ้เขียวสวยไอ้ม่วงรอแล้วยังไงสวยโอ้ย เออโอ้ยแม่เจ้า โอ้โหเราก็ไม่ซื้อตั้งนานดูคิดว่าแม่งด้านในไม่จ่าย โอ้คิดถูกนะเนี่ยที่กดเข้ามาวัดใจเมื่อกี้ โอ้ ยังไงเอ๊ะเออสวยมาเคอืมได้สิบอยู่ขอเคช่องสองเคช่องสองทีอืมแม่งเลยดูเคเต็มกระดาน โอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเว้ย กลับมาแล้วเออสามร้อยยังไงขอช่องอืม โอ้ย สามร้อยเจ็ดได้อยู่โอ้พันหนึ่งแล้วเพื่อนโอ้ถือว่าพลิกเลยนะเนี่ยเออฟ้าช่องหนึ่งทีไม่ลง ยังไงลูก ยังไงลูก เขียวเออ เอ๊ะอือหือ อีกสักดอกไม่มาโอ้ โอเค ไปด้านในจ่ายวะรอบนี้ เออหนึ่งพันเจ็ดสิบห้าโอ้เอาเรื่องอยู่นะรอบนี้นะ ไป ปั่นกันต่อเดี๋ยวดูลาย combo สักดอกเดี๋ยวถ้ามาสวยๆแบบเมื่อกี้ จัดสักรอบหนึ่งเอาไหม เออแต่ขอปั่นดูก่อนแล้วกันเนี่ย เริ่มลายเริ่มอืดูลายคำนวณเมื่อกี้ก็เริ่มมาแล้วนะจากที่เงียบๆพอคำนวณบึ้ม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 มาเมื่อกี้แตกนอกมาสามร้อยลองซื้อดูเอ้ยเอ้ยมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาอืม ส้นตีนส้นตีนจริงๆมัน เออนี่ scatter กวนส้นตีนกูจริงๆ สามรอบติดๆแล้วนะ แม่งเออโอ้ยแตกนอกเริ่มมา เย้ เฮ้ยเอาเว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 ้ย ไว้อือหือ ยังไงไอแดงไม่มา โอ้แต่เกมสาวถ้ำเนี่ยพี่คิงไม่มาแล้วไม่เจอไอ้หน้าแดงไอ้หน้าทองนี่นานมากแล้วนะเออนี่ แต่ได้กับแตกนอกเนี่ยไม่แปลกจริงๆไม่อยากฟุกแตกด้านในบ้าง คือถ้าแตกไอ้ทองด้านในนี่กูบอกเลยฮะเฮลั่นเลยนะ เออ ยังไงไอ้ม่วงไอ้เคอืมไม่มา อืม อืม อืมวาย ยังไงลูก เออ คำนวณยังไม่หลุดเท่าไหร่นะเออแต่เมื่อกี้ พอดูดก็ดูดยู่เลยมารอบสอง มาดูกันรอบนี้จะจ่ายหรือเปล่า วายเออเต็มแผงไปก่อนเคช่องสามสวยสองแถวอย่างนี้วายตั้งยังไงลูกโอ้เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เว้ยโอ้โหเออเออ สวยโอ้ดู เย้ โอ้โหอันนี้เบ็ดหก โอ้ยเบ็ดหกมาดี เออดูยังไงสิบมาสวยขอเอช่องสามได้ไหมเออืมเจมา เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ยซื้อสองไม้จ่ายสองไม้เลยว่ะ ยังไงลูก แต่บางทีช่วงนี้พอเล่นนะย้ำเลยนะช่วงนี้ พี จี พอเล่นช่วงนี้นะ ถ้าแตกมาระดับหนึ่งแนะนำว่าให้หยุดให้ไวเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงลูกเอา <laughs> ปีในมาโอ้โห ด้านนอกไม่เข้ามาเข้าด้านในเอ้ย ยังไงยังไงยังไงได้อีกสักไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไปอีกสิบหมุนเพื่อนเอา มาลูกมาโอ้โหช่วงนี้เราเมื่อกี้ยังพูดไม่ทันจะจบบอกช่วงนี้เอาจริงๆแตกนิดๆหน่อยๆแม่ง นะให้พอมีกำไรก็เพ่นได้แล้วช่วงนี้นะยอมเลยว่าแม่งบางทีแบบบางวันเอาจริงๆบางวันแม่งแข็งมาก เออดูคลิปพี่คิงเนี่ยโอ้ย บางทีแม่งต้องซัดจนแบบหยดสุดท้ายจริงๆแม่งถึงจะยอมจ่ายโอ้โห เออ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยสิบไม่ลงโอ้โหโอเคคูณยี่สิบแล้วยังไง ไปลูกไป ไปลูกไป อีกนิดนึงสองพันได้ไหมโอ้โหเค เคเออเขียวมาสวย คิวเคได้ไม่ได้เลยโอ้โห เอ้ย คูณยี่สิบโอ้โหว้าวอะไรขนาดนั้นเรา เจอ่าสามสิบขอเขียวช่องสองได้ไหมไม่ลงโอ้โห อือหือแม่งพอคูณเยอะๆแล้วไม่จ่ายเจแปดร้อยหกสิบสี่ เอาไง เมื่อกี้ เพิ่งพูดอยู่แมปแมปนะเออเดี๋ยวขอดู เออ โอ้โห กดเล่นๆสองสามทีกะปัดเศษแม่งลั่นอยู่นะ เออ มา เดี๋ยวเหลือถ้าต่ำกว่าพันหกไม่เล่นอ่ะถือว่าเป็นเช็คดวงแล้วกันแต่ก็นี่ก็แตกมาเยอะแล้วเดี๋ยวถ้าถึงพันหกแล้วเรา ไม่มีคอมบงคอมโบอะไรก็ไม่ต่อแล้วนะ โอ้โห อือหือ อือหืออือหืออือหือ พอ ถือว่า พอหอมปากหอมคอ <laughs> เออเมื่อกี้แม่งเอาจริงๆก็เกือบไม่รอดอยู่นะเออเหลืออยู่ร้อยกว่าแม่งฟุกมาแตกนอกสองสามร้อยเมื่อกี้ที่ขึ้นกลับมาสามร้อยกว่าก็แม่งก็พลิกดูโอ้แต่ด้านในแม่งกี้แม่งจริงๆคูณยี่สิบแล้วนะเออเหลือตั้งหกเจ็ดหมุนแม่งเสือกไม่จ่ายเลยแม่งจ่ายเพิ่มหกเจ็ดสิบ โอ้โหโคตรเสียดายของนะโอเคก็ถือว่ารีวิวสาวทำให้อ่าถ้าถามพี่คิงก็ แข็งว่ะเออแต่ด้านใน ก็จ่ายอยู่นะสองไม้เมื่อกี้เข้าสองรอบซื้อสองรอบก็ถือว่าจ่ายสองรอบอยู่ส่วน scatter วันนี้ย้ำเลยว่าไม่เห็นจริงๆไม่มีช็อตแบบ ได้ลุ้นแค่สามรอบแล้วก็กวนส้นตีนมากเออ scatter ก็ถามว่ามาบ่อยไหมก็ นิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะเออแต่เมื่อกี้มีฟรีด้านในรอบนึงก็อ่ะก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าฟรีอยู่เหมือนกันนะครับนะอ่ะก็ลองดูแล้วกันอัปเดตมารอบนี้พี่คิงให้คะแนน ห้าสิบ ห้าสิบเลยว่ะความน่าเล่นแม่งก็น่ากลัวมากเออก็วัดใจแล้วกันนะครับนะถ้ามันจะแตกมันก็แตกอยู่ดีแหละนะแล้วแต่ดวงด้วยโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยและเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ